อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวลองทำมั่งนี่แมวหัวปลาทูแมวแมว
เอาลองยิบดูดู
แมวแมว แมวหัวปลาทูครับ แมวหัวปลาทูครับ หวงเปล่า มันไม่หวงอ่ะ แมวหัวปลาทู
แง้วแหละนึกว่าจะให้เลย
ไม่ให้ยังไม่ให้จะรอเขาก่อน เมื่ <laughs> อกี้คนนั้น
เอา
ไม่ให้
แมวหัวปลาทูนะครับโอ้นี่แมวเขา
ไอ้นี่ปลาเลย
เกลือนป่ะ
จะเป็นแมว
ร้อยนั่นแหละสุดยอดมัน
เจ้าของ แพปลาตรงนี้นะครับ
ถ้าแกงส้มนะโห
เขาจะได้กินปลาดิบทุกวันนะฮะเขามาเฝ้า
อ๋อแต่ดีคือแกงส้มอย่างเดียวใช่ไหม
แกงเผ็ดแกงส้มได้หมดแหละแต่ถ้าแกง
อยู่เอาหมดเลยอ่ะถ้าเขาไม่เอากินกันตรงเนี้ยเดี๋ยวฉันก็เอาหมดละเจ๊สาวอะ
เอาหมด ไม่เหลือ
เป็นเรื่อง
นี่เขารอกันตั้งนานแล้วนะ
รีบเอานะถ้าไม่รีบเอาฉันเอาหมด ว่าไปแล้ว
กรอบเลยแม่ถือแกงเดียวนี่
ปลาทูตัวสวยนะ มีของใครได้อีกมั้งไหมน้องสาว
ต้องล้างเยอะนะ ไม่ไม่เยอะปนๆกันแบบนี้แหละ
ผมเอาสองโลปลาทู
คนคนอื่นมีใครได้อีกปะ
ได้ไหม
อ้าวหมดไฟแล้ว
มีมีใครออกไปไหมน้องสาว
ก็อีกทีนึกลายตัวป่ะไม่เยอะ
ฮะ
อะไรนะเฮีย
ว่าออกกันหลายคนปะ
เดี๋ยวอย่า อ๋อไม่มีละจ้าอ๋อทางนี้
ลำอื่นไม่มีเลย
จ้าอ๋อ
อืมปลาทูตัวสวย
อ๋อซ่องซ่องลำกาไอ แล้วไอ้เจ็บปลาติกุล
ไอ้ไอ้ได้ปลาอะไร
กุลกุลกุลทั้งนั้นเลย
ฮะ
ที่กุล
สดๆทั้งนั้น นี่ปลาทูไม่ใช่เหรอ
ปลาทูปลาทู
ปลาทูนี่ปลาทูครับ
แม่จะเอาปลาย่างนะพี่จ้า นี่นะปลาแบบนี้ แม่ย่างเดี๋ยวเก็บย่างได้เหรอ
แม่ไปไหนล่ะ
เอาไปให้ใครอ่ะอ๋อทอดกันเองอ่ะ
ให้แม่มาถึงเขาแล้วยังไง
แม่จะเอาปลาไปย่างแกง พี่บุญเร็วปลาทู
เข้านี้ดีกว่า แค่นี้ก็พอ
อ่ะแม่แม่แม่
เอาย่างเองแค่นั้นนะ
อ่ะให้ให้มันได้มาตัวนี้ให้แมวได้ไหม
ได้
แมวแมวแมวมา
ให้ไปเลยไม่ได้ไม่ยุ่ง
เอามาเร็วอ่ะ
โยนนั้นไปเลย
เอา
รอปลาก่อน
เอาไปเลยตัวนี้
ปลาอะไร
เอาไป
ปลาไอ้เตือน
เอาไปเลยเอา
โต
ไป
มีตัวเดียวมั้งไอ้เตือนนะ
นี่ได้ไปแล้วครับ
เตือนตัวเล็ก
ไปไปกินไกลๆไป ไปกินไกลๆโอ้นี่กินแล้ว
โจเอาอีกสองโลใช่ไหม
ครับนี่
อันนั้นของเจ๊หรือเปล่า
ปลาทู
เจ๊ปวดท้องตัวใหญ่
เอาไหนก้อยบอกว่าเอา
โอ้ยแมวกินปลาทูแล้วงานเข้าแล้วครับ
ไม่ใช่อันนี้โลหกสิบลูกไม่ใช่ตัวเล็ก
แมวกินดิบแมวกินดิบ
ตัวนี้
กล้อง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 
หมาก็รอ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปเอาเดี๋ยวพี่ไปเอาตังค์ให้
ถ่ายแมว
เฮ้ย
นี่นี่นี่
ถ่ายแมวกินไป
พี่ไม่เอาเนี่ยยิ้มจ่ายตังค์ตอนนี้ก่อน ไม่พอ
ก็ไปหยิบใส่ตุ้งเลย ตุ้งใส่มือเช้า
นี่นี่นี่ก็เหมือนกัน
เอามาอีกร้อยแบงค์หนึ่งแล้วก็ทอนทูยี่สิบ
ไม่
มาใส่ไม่สองโลนี่
เนี่ยเนี่ย
มุนโน่ทุ่งเลยเช้าดูอันเดียว
โอเค
นี่เนี่ยตัวใหญ่
มีตัวใหญ่เพ
พี่ไปเอาตังค์ก่อน ของพี่ด้วยไง
ปลาทูสองโล
อ๋อแล้วก็ไปเคลียร์กันเองอ่า
ไปเคลียร์กันเอง
ขอบคุณค่ะเอาปูก่อน
ปลาแกงส้มหน่อยสิ อันนี้ก็หมาไม่กล้าเดิน
ได้ได้เอาได้ไม่การหรอก
ไม่เอากลัว
ปลาสิกุลนี่เอาไหมดูว่าเอาปลาทูล้วนๆ
ทูปลาทูครับปลาทู
ใครเอามากันนี่เดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวได้ไหม
สองอีกไม่กี่ตัวแล้วหนัก
เดี๋ยวเลยยังครบเนี้ยก็ยังซื้อกันอยู่ยังไม่ครบ
ทูใหญ่
อ่าให้ก็ถือก่อน
ทุก
นี่ปลาอะไรอันเนี้ย
ปลาเรื่อง
เรื่อง
อันนี้โลสี่สิบปลาเรื่องเอาไปทอด เอาจ้า
สองกิโลกรัม
ให้ไปเลยอ่ะมน
โอ้วันนี้ปลาทูโลเท่าไหร่ยังไม่ได้ถามเลยครับ
โลหกสิบค่ะ
อ๋อปลาทูใหญ่นะ โลหกสิบ
จากที่มันมีลายโลแล้วถ้าหน้าเดี๋ยว
อันนี้เขาเรียก
ลายโลจ้ะ
อันนี้เขาเรียกปลาทูอะไรครับเนี่ย
ปลาทูงง
ปลาทูงงนะ ปลาทูงง
นี่จ้ะสองกิโล
ร้อยยี่สิบ
ได้แล้วมั้ง
ร้อยยี่สิบ
พ่อนุที่ต้องส่งตัวอ้วนเยอะที่แม่น
โอ้ถ้าเหมียวเล่นไปตัวหนึ่งหมดเกลี้ยงแล้วครับเมื่อกี้โยนให้เหลือแต่หางครับ
ใช่ไหมจ้ะ
เอาสองโลที่นะ
ก็งี้ครับก็พอปลาขึ้นมาก็จะมารุมกันแบบนี้นะฮะ
ปลาทูไอ้นี่ เอาเอาครบกันยังเนี้ย
เฉพาะขายให้คนในหมู่บ้านก็
เออ
หมดแล้วครับ ก็เป็นปลาสดๆจากทะเลที่ไม่ได้มีการแช่น้ำแข็งแช่ฟิตอะไรนะฮะไปดักกันเมื่อคืนนี้ไม่ใช่เมื่อคืนนะครับเมื่อตอนสักตีสี่ตีห้าแล้วก็ขึ้นมาแล้วครับ
ที่คุณนะ
ของทุกวันนะฮะคราวนี้จะเป็น อวนปลานะเขาเรียกก็ไปล้อมตามกองปะการังหรือตามหมายที่เขาเคย
เอามุ้ย
ก็
เคยได้นะครับ
ขอถุงอีกลูกเลย
ดูดิสองโลได้ไหม
แล้วเขาก็จะ
ยังยัง
ได้มา
ขอถุงอีกลูก
ขายแบบนี้ทุกวันครับช่วงเช้าๆนะฮะ สายๆก็หมดแล้วครับ นอกจากว่าได้เยอะจริงๆเขาถึงจะส่งไปที่ตามแพแต่ขายให้แพนะฮะ
อ่ะอันนั้นแค่นั้นอ่ะ ของยุ้ยอ่ะ อันนั้นของยีเขียว
แต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็
นี่แปดขีด
ซื้อขายกันเองก็น่าจะหมดครับ นี่ครับมีคนจองหมดแล้วครับ อ้าวเจ้าเหมียวไม่เจ้าเหมียวได้ไปตัวแล้วไม่ต้องมากินแล้ว เหมียวลงไปเลยเหมียว กินอีกตัวนึงเอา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 
ไป ไปใกล้
<laughs> อ่ะจะกินตรงไหน
ๆยุ่ง
ได้อีกตัวแล้ว
เอ๊ะไปเอากับกับลวกกับบ้านที่บ้านมากินปะ
กินตรงไหนนู่นกาไปนู่นอีกแล้ว
อ๋อเนี่ยลูกนี้มีเนี่ยลูกเนี่ย มีโอที่เป็นปลาหมัน มีมั้งมีมั้ง
ได้พี่จอยเอาเองได้ป่ะทุนอ่ะเนี่ยราคาเอา
เอาตั้งนั้น
ค่ายไหมจะจะค่ายได้
ตั้งนี้
นะ
เนี่ยเอาประมาณนี้ลูก
อ่ะหยิบหยิบให้หน่อยเดี๋ยวตัด
เอากินไม่ได้เขาไม่ได้ทำอะไรนี่
ได้ได้
จะค่ายได้
มีปลาแดงใช่ไหม
จ้าอันนั้นแหละ เอามานี้ดิลูกกับบ้ามันเรียกอาชะใช่
โอ้กินสดๆเลยครับกินทั้งหัวเลยครับโอ้โห อะไรดำยังไม่ได้กินทีวันนี้ กินไปเลยกินไปเลย เจ้าเหมียวกินไปเลย
นี่ปลาอะไรเนี่ย
ไม่เหลือหรอกเฮีย
แม่ภาษา
นี่เหรอกินบุญจ้ะ
แม่มีภาษาด้วย
เออเนี่ยภาษาลูกไปไว้หมด
นี่มันอะไรวะ
เหมือนกันนั่นแหละภาษาอะ
แล้วก็เดี๋ยวปลาหมาเขียน
เฮียอยากปลาได้ยัง
ก็หมดแล้ว
ไม่มีหรอก
เจ้าปลาทูมัน ก็หมดซะแล้วอ่ะ
ภาษาอะ
อันนี้ปลาหมาด้วยนะ
ภาษาไม่เอา เล็กกว่าหน่อย
อ่ะอันนี้สอง
เจ้านี้ตัวของเรานี่
เอามาเจ้าหนึ่ง
ให้ลูกเธอลูกได้เพื่อนอ่ะมุน ให้ลูกได้เพื่อน
อ่าโอเคครับเรียบร้อยครับหมดไปสองตัวแล้วครับสำหรับเจ้าเหมียวนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ บางเบิดครับ กับแมวกินปลาครับ
นี่เท่าไหร่สองอันนี้ค่ะ